ข่าวเศร้า เห็นผู้หญิงโดนทำร้าย เตือนภัยสาวที่อยากมาเที่ยวในวีซ่าท่องเที่ยว 3 เดือน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มาถึงที่ทำงานแล้วเนาะเมื่อวานนี้ยายจ๋าก็หงอยเหงาเลยนะคะ เข้าเพจ ของคุณครูวารีเนาะเรื่องเตือนภัยสาวไทยนะคะเป็น วีซ่าท่องเที่ยวมาเที่ยวหาแฟน 3 เดือนเนาะอันนี้ก็ไม่ใช่ข่าวแรกนะคะ ลืมกันหรือยังยายจ๋าเคยทำวิดีโอเตือนภัยสาวที่มาเมืองอังกฤษเนาะที่โดนฆ่านะคะในอพาร์ตเมนต์เนาะอันนั้นก็มาเที่ยว 3 เดือนเหมือนกันนะคะ ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุเนาะออกทีวี งานนี้ก็เช่นกันนะคะมาเที่ยวเป็นพี่น้องชาวลาวเนาะไม่ว่าหญิงลาวหญิงไทยเราก็เห็นใจทางนั้นนะคะ ก็ขอบคุณมากๆตอนนี้ครูวารีแล้วก็คนไทยในเดนมาร์กก็ช่วยเหลือกันฟังแล้วเศร้าเนาะอยากหยิบยกเพื่อที่จะมา ป้องกันนะคะให้สาวๆก่อนที่จะเดินทางมาเที่ยว 3 เดือน เนาะจะเป็นวีซ่าท่องเที่ยวหรือวีซ่าแฟนวีซ่า ยังไงอ่ะมันจะมีที่ว่า 30 วัน 90 วันนะคะ ตรงเนี้ยควรรู้ในขั้นต้นของเราเนาะควรรู้เลยนะคะ1เบอร์โทรสถานทูตก่อนที่มาเราค้นคว้าไว้เลยนะคะ 2 เบอร์โทรของตำรวจประเทศนั้นๆนะคะ 3 กลุ่มคนไทยในต่างแดนของประเทศนั้นๆ เพื่อที่จะป้องกันตัวเรานะคะยายจ๋าก็หวังว่า ให้ทุกคนโชคดีเจอคนดีเนาะก็ไม่ได้มากที่เห็นแบบนี้แต่ก็มี เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ยายจ๋าก็อยากหยิบยกมาเป็นข้อเตือนภัย ข้อควรระวังนะคะเนาะเห็นอกเห็นใจ หญิงไทยเราไม่ว่าจะร้ายหรือดีก็ตาม ก็ไม่อยากให้ได้รับข่าวนี้เลยพี่น้องคะ นะ และหนึ่งสิ่งสำคัญการเรามาเที่ยวเนี่ย เราไม่รู้หรอก เราคิดว่าเขาดีกับเราใช่ไหมเสร็จแล้วอ่ะ เป็นการหึงหวงไปดื่มกันอาจจะสนุกล่าเริงจนลืมตัวเนาะ กลายเป็นการหึงหวงกลับบ้านทุบตีกันโอเคแฟนกันทุบตีกันยังไม่พอ เพื่อนบ้านเพื่อนของแฟนยังมาช่วยตีนี่แทบปางตายเลยนะข่าวนี้น่ากลัวมากๆจนแบบ สาวเขาแบบกั้นหายใจเหมือนแกล้งตายเพื่อที่จะให้เขาหยุดทำร้ายอ่ะ แล้วโชคดีนะคะ ก็ยังมีเบอร์ตำรวจที่โทรมา พอตำรวจมาช่วยตอนนี้ก็อยู่บ้านฉุกเฉินนะคะ แล้วก็มีคุณครูวารีเนาะขอบคุณคุณครูวารีมากๆเลยนะคะ ที่เอา เพจนี้เนาะแล้วก็วิดีโอของ คนโดนทำร้ายนะคะเป็นพี่น้องชาวลาวเนาะโดนทำร้าย เจ็บปวดหัวตาเขียวบวมไปหมดนะคะตอนนี้ก็อยู่บ้านฉุกเฉิน ดำเนินคดีอยู่ ยังโชคดีเรายังมีชีวิตนะถึงแม้จะเจ็บปวดแล้วก็ขอบคุณเจ้าของวิดีโอด้วยเนาะถ้าใครอยากดูก็ลองเข้าไปดูที่ช่องครูวารีนะคะ เห็นแล้วก็สงสาร เราโชคดีกว่าหลายๆคนเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ยายจ๋าอยากบอกทุกๆคนว่าแต่ละก้าว เดินนะคะ คำนวณควรคิดและเตรียมพร้อมให้ดี ยุคปัจจุบันไม่ใช่ยุคโบราณที่ไม่มีอะไรเลยปัจจุบันเรามีโทรศัพท์เรามี Facebook เรามีกลุ่มไลน์เรามี YouTube ที่เป็นตัวอย่างกับชีวิตจริงที่เกิดขึ้นจริงกับหญิงไทยในต่างแดนนะคะ ควรเอามาควรคิดควรระวัง ป้องกันกับตัวเองและสิ่งเริ่มต้นควรรู้ที่เราก้าวมาอยู่ในต่างแดนพี่น้องขา เนาะเมื่อก่อนนะคะเมื่อก่อนยายจ๋ามีเพื่อนที่นี่เช่นกันรุ่นแรกๆเลยอันนั้นเขาก็มาเที่ยว3 เดือน นะ แต่ก็โดนทำร้ายเหมือนกันทุบตียังไม่ทันได้แต่งงาน นะก็มาคุยกันจะอยู่ทำไม ยายจ๋าก็พูดอย่างนี้เนาะเขาก็กลับบ้านไปเขาก็ไม่ได้มานะคะก็ไม่ได้แต่งงานเรายังเพิ่งมาคุยกันเมื่อวานพอเจอข่าวนี้โอ้โหนึกถึงพี่ตอนนั้นเลย ใช่ไหม เรื่องนี้เขาตำรวจเขาก็แจ้งอยู่แล้วล่ะตอนนี้เนาะคนไทย สาวเขาอยู่บ้านฉุกเฉินนะคะพี่น้องชาวลาวของเราอยู่บ้านฉุกเฉินก็คงต้องส่งตัวกลับเพราะ เรา อยู่ในวีซ่ามาเที่ยว3 เดือนเนาะไม่ใช่วีซ่าที่แต่งงานมาแล้วถ้าเกิดว่าแต่งงานมาแล้วขั้นต้นถ้าโดนทำร้าย บ้านฉุกเฉินประเทศเขาช่วยเหลือเรายังมีโอกาสที่จะอยู่ได้แต่อยู่ในวีซ่า ท่องเที่ยว3 เดือนเนี่ยอย่างน้อยขั้นต้นยายจ๋าก็มองว่าเรายังไม่มีสิทธิ์ที่จะอยู่ประเทศหรือ ช่วงระหว่างเดินเรื่องถ้ามีคน เข้ามารับรองตัวเราต่อหรือมีแฟนใหม่หรือหาอะไรก็ช่างที่มารับรองตัวเราต่ออันนั้นก็มีโอกาสนะคะแต่เป็นเรื่องราวแบบนี้ไม่รู้ยังไงเนาะก็ฟังจากที่พูดออกมาขั้นต้นก็รู้ว่าจะต้องส่งออกกลับบ้านก่อนละแต่ว่ากำลังดำเนินคดีนะคะก็ลองติดตามกันเนาะยายจ๋าก็ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเพราะว่าครูวารีก็ยื่นเรื่องเข้าไปช่วยเหลือนะคะเพราะอยู่ประเทศเดนมาร์กเนาะ ข่าวนี้ไม่ใช่เป็นข่าวแรกนะคะ ไม่ใช่เป็นข่าวแรก เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้สาวๆสายฝอทั้งหลายที่เตรียมพร้อมจะมาต่างแดนนะคะ ควรรู้ควรคิดควรคำนวณว่าผู้ชาย ที่อยู่กับเราหรือไปเที่ยวหาเราในเมืองไทยนิสัยเป็นยังไงนะคะ ยายจ๋ามองว่าคนที่หึงขี้หึง ไปเมืองไทยดื่มเฮฮาหวงเราเนี่ยมันก็จะมีการออกแสดงออกบ้างไหมหรือยังไงนะคะ หรือว่าจะดีเลิศหรูจนเกินไปตอนอยู่กับเราแต่พอมาอยู่ที่นี่นิสัยจริงเขาออก อันเนี้ยมันก็เสี่ยงนะทุกคนเสี่ยงยายจ๋าเชื่อเลยนะคะนะ เชื่อเลยว่าเสี่ยงทุกคนเสี่ยงยอมเสี่ยงโชคเพื่อที่จะมาหาอนาคตให้กับตัวเองเนาะ เพราะฉะนั้น ยายจ๋าอยากให้ทุกคนโชคดีเจอคนดี เนาะ มาเที่ยวก็ให้เจอสิ่งดีๆแต่งงานมาก็ให้เจอคนที่รักเรานะคะถึงแม้จะไม่ร่ำรวยเรายังมาต่อยอด เติมเต็มหาเงินเองได้นะคะแต่ถ้าคนที่เริ่มต้นจากการทำร้าย หรือว่ามีอาการหึงจนเกินหรือว่าอาการที่อารมณ์รุนแรงเราควรคิดตั้งแต่เริ่มต้นที่จะตัดสินใจก้าวมานะ จริงๆขอเตือนนะคะถึงแม้จะเงินเยอะก็ตาม จะคุ้มไหมกับชีวิตของเรา จะคุ้มไหมกับสิ่งที่เราได้ จะคุ้มไหมที่จะเอาชีวิตมาทิ้งในต่างแดนนะคะ เนาะ โอ้เศร้าเรื่องนี้เศร้าจริงๆเห็นทุกครั้งเนี่ยเจ็บปวดไม่ใช่เคสแรกที่เห็นคนไทยโดนทำร้าย ยายจ๋าก็ได้คุยกับน้องที่อยู่ฝรั่งเศสแฟนทำร้ายแต่ก่อนน่ะออกเลยนะถ่ายรูปไว้เลยนะยายจ๋าบอกอย่างนี้อันนั้นเราคุยกันทาง Facebook นะคะโทรมาคุยกันหา สถานทูตกลุ่มคนไทยช่วยเหลือสุดท้ายตอนนี้ก็เลิกลากันมีแฟนใหม่ในช่วงเดินเรื่อง อันนั้นถือว่าเขาแต่งงานมามันจะผิดกันตรงที่ว่าเรามาเที่ยว3 เดือนเนี่ยมันเป็นวีซ่าท่องเที่ยวยังไงเราก็ต้องกลับก่อนถูกไหม แต่คดีการโดนทำร้ายเนี่ยเราจะได้ค่าสินไหมหรือว่า ค่าโดนทำร้ายอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอยากตามตรงนี้นะคะเพราะว่าก็เจ็บเยอะเลยอ่ะ นะแต่ก็ยังโชคดีไม่ถึงกับชีวิต ยังโชคดียังมีชีวิตที่ก้าวออกมาจากคนเลวๆแบบนั้น แล้วตอนที่ตำรวจเข้าไปนะน้องเขาสัมภาษณ์เนาะว่า เขาบอกว่าเราเมาโวยวายทุบข้าวทุบของว่างั้นเห็นไหมฝรั่งก็ไม่ใช่ย่อยนะคะฝรั่งก็ไม่ใช่ย่อยอย่าคิดว่าฝรั่งดีกันหมด มีทั้งขี้เมามีทั้งตบตีนะมีทุกอย่าง แต่เริ่มต้นน่ะเราจะเห็นสิ่งนั้นไหมนะคะแต่จงสังเกตเวลาฝรั่งไปเที่ยวเมืองไทยหรือคุยกับเราอารมณ์ของเขาเนี่ยจะหงุดหงิดไหมง่ายไหมหันใจคึกคักไหมสายตาไหมเรื่องนะคะพี่น้องขา ไม่อยากได้ฟังข่าวแบบนี้เลยนะคะ เนาะจริงๆเจ็บปวด ทุกก้าวย่างมาอยู่ต่างแดน มันเป็นการเสี่ยงแก่เรามากถ้าเราเจอสิ่งที่ไม่ดี ยิ่งอารมณ์ของการทุบตีเราไปทางไหนไม่เป็นภาษาก็ไม่มี มาใหม่ยังไม่มีเพื่อนอันนี้อันตราย เพราะฉะนั้นหนึ่งสิ่งสำคัญก่อนมานะคะ กลุ่มคนไทยในประเทศนั้นๆเชิญหาก่อนเลยเนาะ แล้วก็อยู่เขตไหนคุยกันเลยนะคะหา มิตรภาพก่อนมาเนาะอย่างน้อยก็กลุ่มคนไทยนี่แหละที่ช่วยเหลือกันดีนะคะ คนไทยไม่ทิ้งกันอยู่ที่ไหนก็ยังมีน้ำใจที่ช่วยเหลือกันนะคะจริงๆ2เนาะย้ำอีกทีนะคะเบอร์สถานทูตไทย ประเทศนั้นๆ3เบอร์ตำรวจในเขตนั้นๆประเทศนั้นๆที่เราอยู่ควรมี ไว้เพื่อป้องกันแก่ตัวเองนะคะก็หวังว่าทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเนาะคลิปนี้ยายจ๋าก็ฝากไว้แค่นี้นะคะเศร้าๆมานั่งคุยอยู่หลังบ้านดื่มกาแฟก่อนเข้างานนะคะเมื่อคืนนี้นอนไม่หลับเลยฟังแล้วฟังอีกเจ็บปวดมาก เจ็บปวดแทน เจ้าเอยตัวเขาแล้วก็เจ็บปวดแทนครอบครัวนะคะหญิงไทยเราอย่าโชคร้ายแบบนี้เลยเนาะ วางแผนกับตัวเองให้ดีป้องกันกับตัวเองให้ดีนะคะพี่น้องคะเลือกให้ดี ถ้ามาเจอสิ่งแปลกๆพยายามพูดอย่านิ่งและอยู่เพียงคนเดียว นะ อย่าลืมว่าฝรั่งเนี่ยรับรองเรามาท่องเที่ยว3เดือนเขารับประกันการันตีมีกระดาษตำรวจนี่คือสิ่งสำคัญนะคะอะไรเกิดขึ้นกับเราเนี่ยเราแจ้งเขาได้เพราะเขารับรองมาจากสถานทูตไทยทั้งเมืองไทยและที่นี่ อย่ากลัวถ้าโดนฝรั่งขู่นะคะแล้วสิ่งที่จะช่วยเราได้ก็คือเว็บไซต์นี่แหละเบอร์โทรนี่แหละนะคะสถานทูตไทยเรานี่แหละและเพื่อนคนไทยเรานี่แหละที่อยู่ในต่างแดนที่รู้ภาษามากกว่าเรานะคะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะขอให้ทุกท่านโชคดีเจอคนดีนะคะคนที่รักเราเนาะแล้วก็ดูแลเราได้ดั่งฝันดั่งหวังก่อนที่จะก้าวมานะคะสวัสดีค่ะ แล้วก็ทำงานต่อพี่น้องคะ